คุยฝ้ายฉันรู้สึกว่าฉันอ้วนขึ้นเลยแก เนี่ยดูแขนฉันสิดูเหนียนฉันสิโอ๊ยทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วยว่ะแกตอนเนี้ยก็มีคนทักฉันว่าฉันอ้วนขึ้น ทำไงดีอ่ะ อืมไปฟิตเนสกันไหม
เฮ้ยฟิตเนสเหรอเฮ้ยดีอะแก แล้วจะไปที่ไหนอะเอาใกล้ๆนะฉันไม่อยากไปไกลอะเฮ้ยแต่รู้อะไรปะเดี๋ยวนี้ออกกำลังกายอย่างเดียวมันไม่พอนะเว้ยเดี๋ยวนี้ดาราเขาฮิตกินคลีนกันกินคลีนอะผอมเร็วนะ ว่าแต่ เราจะกินคลีนกันที่ไหนดีอะ
เฮ้ยแก Fit for Firm อ่ะไม่ได้มีแค่ฟิตเนสนะเว้ยเขามีอาหารคลีนอาหารเพื่อสุขภาพน้ำสกัดผลไม้แถมยังมีเทรนเนอร์ให้เราด้วยฟรี
หุยดีอะแกไปกันเลยปะ
Ask me what I did with my life. I spent it with you. If I lose my fame and fortune, really don't matter. As long as I got you, baby. As long as I got you, baby. As long as I got you. Oh, oh. As the years they pass us by, we stand.
แก
ไม่หรอ
เนี่ย รายการเถ้าแก่น้อยร้อยล้านจะมาแล้วอ่ะแกรู้ไหมชอบรายการนี้มากเลยเว้ยแล้ววันเนี้ย แขกพิเศษที่จะมาน่ะเจ้าของ Fit for Firm
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ฉันน่ะอยากรู้มากเลยเว้ยว่าเขาทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดเนี้ย
เฮ้ยเอ้าเอ้า
น่าดู เอ้ยนี่ไงมาแล้วอ่ะเฮ้ยดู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 
สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกครั้งนะคะกับรายการเถ้าแก่น้อยร้อยล้านกับดิฉันเอลิซาซีฟาน วันนี้นะคะทางเรานะคะได้เชิญผู้ประกอบการหน้าใหม่ไฟแรงเป็นถึงเจ้าของกิจการศูนย์ออกกำลังกายครบวงจรขนาดใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งไม่เพียงแต่บริการด้านฟิตเนสนะคะ ยังบริการอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอีกค่ะ ทราบมาว่าก่อตั้งธุรกิจได้เพียงปีแรกก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมายแล้วค่ะ โห พูดขนาดนี้แล้วเอลิซาชักอยากทำความรู้จักกับพวกเขาซะแล้วค่ะ งั้นขอเชิญคุณเบลล่าและคุณลิต้าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะให้คุณเบลล่าและคุณลิต้าแนะนำตัวกับทางผู้ชมก่อนเลยค่ะ
ค่ะเบลล่าค่ะจาก Fit for Firm ค่ะ
ค่ะลิต้าค่ะจาก Fit for Firm ค่ะ
ค่ะทราบมาว่าธุรกิจของคุณเบลล่าและคุณลิต้าเนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับศูนย์ออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะของเรานะคะเป็นศูนย์ออกกำลังกายครบวงจรค่ะจะให้บริการทั้งทางเอ่อเครื่องออกกำลังกายแล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
โห โหน่าสนใจมากเลยค่ะงั้นเราไปทำความรู้จักกับ Fit for Firm กันให้มากกว่านี้ไหมคะไปกันเลยค่ะ
สำหรับใครที่อยากมีสุขภาพที่ดี อยากลดน้ำหนักขจัดไขมันหรือฝันอยากจะมีซิกแพคแล้วแล้วก็ต้องมาที่ Fit for Firm Fit for Firm ใกล้กับริมบึงแก่นนคร ที่ที่คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่แปลกใหม่ของศูนย์บริการสำหรับคนรักสุขภาพอย่างครบวงจร Fit for Firm พร้อมตอบสนองความต้องการของสมาชิก ด้วยเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยมาตรฐานสากล อาทิ ลู่วิ่งไฟฟ้า จักรยานนั่งตรง ชุดดัมเบลหลากหลายขนาด เก้าอี้ลดหน้าท้อง เครื่องบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ ต้นแขน หน้าท้อง และอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ภายในยังถูกออกแบบมาอย่างสวยงามร่วมสมัย พื้นที่กว้างขวางและมีระดับ ทั้งยังมีพื้นที่จอดรถขนาดใหญ่ไว้คอยให้บริการ พร้อมกันนั้น Fit for Firm ยังมีอาหารเพื่อสุขภาพและน้ำผลไม้สกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นับเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพอย่างแท้จริง อีกทั้งเรายังมีเทรนเนอร์ผู้มีประสบการณ์คอยให้คำแนะนำและดูแลการออกกำลังกายของคุณอย่างใกล้ชิด มาร่วมสร้างสุขภาพไปพร้อมๆกับเราที่ Fit for Firm เพราะสุขภาพคือรากฐานที่ดีของชีวิต
กลับมาตรงนี้นะคะกับเอลิซาอีกครั้งค่ะงั้นเรามาถามคำถามกันต่อเลยไหมคะ
ค่ะ
คำถามที่เอลิซาอยากจะถามต่อมากๆเลยคือมีเคล็ดลับยังไงคะทำให้ธุรกิจถึงประสบความสำเร็จกันมากขนาดนี้สงสัยมากเลยค่ะช่วยบอกกับทางผู้ชมได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะทางบริษัทของเราก็มีการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพจากธรรมชาติสดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ
ค่ะแล้ว location ของเรานะคะมันอยู่ที่ใจกลางเมืองพอดีเลยค่ะเป็นจุดยุทธศาสตร์ของขอนแก่นทำให้มีผู้คนผ่านไปมาได้สะดวกสามารถพบเห็นแล้วก็เป็นจุดสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทาง Fit for Firm เนี่ยได้เจออุปสรรคปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับปัญหาและอุปสรรคในบริษัทของเราเนี่ยนะคะก็มาจากการที่บริษัทเราเพิ่งจะก่อตั้งจึงทำให้มีอ่าจำนวนลูกค้าน้อยหรือยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักเท่ากับ Fitness ที่มีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทำให้ส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยค่อนข้างน้อยทำให้ยากต่อการแข่งขันนะคะ
อื ม อ๋อทราบมาว่าเงินลงทุนไปก็ไม่ใช่น้อยพอจะแง้มๆบอกได้ไหมคะว่าเท่าไหร่กันเชียวเนาะ
ก็ที่จริงก็เป็นความลับทาง
ของบริษัทนะคะแต่ว่าก็แอบกระซิบบอกได้เล็กๆก็ก็ประมาณแปดหลักอะ
โห เม็ดเงินลงทุนมากขนาดนี้ คิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าไหมคะ
ค่ะแน่นอนเลยค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะกระแสออกกำลังกายเนี่ยกำลังมาแรงมากๆเลยค่ะจากที่เห็นนะคะจากดาราที่ลง Instagram ที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่แบบ healthy healthy อะค่ะทำให้เราสามารถดึงดูดกลุ่มลูกค้าได้เยอะมากๆเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนพูดได้ว่าแบบเยอะมากเป็นหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โห เยอะขนาดเนี้ยแล้วมีกลยุทธ์ที่จะดึงดูดลูกค้ายังไงบ้างคะ ช่วยบอกกับทางผู้ชมได้ไหม
ค่ะสำหรับกลยุทธ์นะคะทางบริษัทเราเนี่ยมีการจัดทำกลยุทธ์ใหม่ๆทุกเดือนเลยค่ะดูจากเดือนนี้นะคะเรามีเอ่อถ้าเกิดถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะสมัครสมาชิกหกเดือนค่ะรับฟรีไปเลยค่ะเล่นฟรีหนึ่งเดือน
อืม เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เอลิซ่าอยากให้คุณเบลล่าและคุณลิต้าฝากคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับเบลล่านะคะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะอยากให้ทุกๆคนนะคะหันมาดูแลสุขภาพกันค่ะเพราะสุขภาพเป็นรากฐานที่ดีของชีวิตค่ะ
ค่ะและถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะสนใจที่จะร่วมเป็นสมาชิกกับบริษัทของเรานะคะติดต่อมาได้ที่แฟนเพจของเรานะคะที่แฟนเพจ fit for firm dot com ค่ะ
ขอบคุณแขกรับเชิญสาวสวยของเราทั้งสองท่านด้วยนะคะ คุณเบลล่าและคุณลิต้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ครั้งหน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร ติดตามได้ที่รายการเถ้าแก่น้อยร้อยล้านที่นี่เวลาเดิมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ